ไอพวกควยได้หนีไอสัตว์
มึงสี่ควยลูกกะลีหีเหม็นนะ ควยอะไรมึงควยอะไรมึงควยอะไร
แป๊บนึงครับสีดำเพิ่งอย่าเพิ่งนะอันนี้ส่วนอันนี้ส่วนตัวครับแป๊บนึงเด้อ
จบยังวะ
กันหาพ่อมึงเหรอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวัยรุ่นที่ดื่มกาแฟก่อนนอนทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้มีคำหยาบมากมายนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันได้เลยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมห่วย
ต่อไป
สองหนุ่มจอมเรื้อนครับพี่น้อง เราจะไปฆ่าคนฟาร์มกัน กูไม่ให้ฟาร์ม ที่ก็เราทำตัวก็เราแม็กเฮ้ยใครวะไอ้สัตว์ แม่งด่าเรา
เดี๋ยว นะ
คอวิดไงไอ้เหี้ยไม่เห็นหรอ
ที่ก็เราทำตัวเราอย่างเงี้ย
คอมีดด้วยคอมีด
เฮ้ยกูจะโดนแบนวะ แค่คนไม่ใส่ช็อปมันเตือนละ
เดี๋ยววะใครวะ
ติดจอแดงเลยนี่
เรื้อนหาพ่อมึงเหรอ
มึงข่าวเลย
กูไม่สน สวย
เข้าแล้วกัน เฮ้ยคุยคุย
ไอ้พวกนี้แม่งรถแรกวะ
ไอ้เหี้ยแซงแซงกูเหรอไอ้สัตว์ ตามแค่นั้นแหละ
ไม่ยอมไม่ยอมเว้ยไอ้เหี้ย เยอะเยอะเยอะ ติดตามเขาเนี่ยแม่งรถตก
ไอ้เหี้ย ต่อไว้ก่อนนะมึง มันรถสีชมพูมึงจำได้ว่ามันใส่ชุดอะไร
จำได้ไอ้นี่ตัวนี้เลยตัวหลายคน อืมอืมอืม
เว้ย
ควย
เฮ้ยคุย
ไอ้พวกควย ไอ้พวกควยหน้าหี
คุยนะหี
ดาดาได้เรียนด้วย
ไปขอมาได้พร้อมวะ
ไอ้พวกควยหน้าหีไอ้สัตว์
มึงสิควยลูกกะลีหีเหม็นนะ ควยอะไรมึงควยอะไรมึงควยอะไร
ควยควยควย
ควยมึงสิควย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 
เอ้ยมึงทำควยอะไรวะไอ้สัตว์ตาไม่มี
มีทั้งควยทั้งหีอ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
จะเอาอะไรเป็นทั้งควยทั้งหีอ่ะปากหีเก่งแต่ปาก
เอามาลงมาดิลงมาดิหน้าหี
มึงสินาย
เดินไม่ดิเพื่อน มาดิเหี้ยวะ
อ่าแตงหนึ่งไอ้สัตว์
อย่ามาเลือนเมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะพูดเขาเรียกว่าเลือน เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือนโวยวายพูดคำเถียงคำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลือนขอร้องอย่ามากางตอนเซคอยสร้างแต่พลาพะโถไอ้เหี้ยอย่าเลือนไม่เป็นเหยี่ยวใส่เดี่ยวไม่มีใครซ้อนเสียงไม่เกี่ยงถ้าใจ
ใครไปเถอะใครไปเถอะ
ตีนไวถ้าเป็นเสียนเหยียกเสี่ยวเดี๋ยวเป็นเหนียวสามไม่ใจร้อนแต่ในมือมีไม้พร้อมก็เป็นแบบเชิญแอบเอาไปฟ้องไม่มีแดกไม่แคร์ใครของไม่แปลกอยากแปลกเข้าใจน้องไม่เสียเวลาและเสียเวลาไม่อยากจะฟังให้มองไอ้ตาเจรจากันแต่ละคำไม่ใช่ผู้สนใจบนนภามาจากสลัมคนที่แก่ตัวมึงถึงหาที่มันจะพายมึงเลยยำไม่ต้องมากับฟ้าจะเหลือไอ้หาก็พอประทังแดงสาวหาซึ่งน้ำยากันเชลบัมใช่เป็นอะไรมันตัดคือไว้ในบาร์เป็นคำประพันธ์ทั้งงานจะไว้หรือว่าสุดท้ายมึงเป็นใครบนบัลลังก์
แป๊บนึงครับสีดำเพิ่งอย่าเพิ่งนะอันนี้ส่วนอันนี้ส่วนตัวครับแป๊บนึงเด้อ
จบยังวะ
ตัวส่วนตัวไปมึง
เหลี่ยมจัดชอบเล่นแง่หลอนการ์ตูนคิดว่าตามมีเนตตามสบายมึงจะแก้พวกแค่ประจ
เพื่อน ลั่นไปเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูลั่นจัด
ดินไม่ใช่บนเมฆแน่ไปยังมึงทุเลศแย่ดูพูดถึงผู้หญิงนั่นเพศ
สวย
อย่ามาเลื่อนเมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะพูดเขาเรียกว่าเลือน เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือนโวยวาย
มาสงสัยแล้วเพื่อน
คำเมาก็ไปนอนเงียบอย่าเลื่อนขอร้องอย่ามากางตอนเซคอยสร้างแต่พลาปะโถไอ้เหี้ยอย่าเลื่อนเบอร์หรือมึงตีหน้าอ่อนเมื่อสมองไม่ได้มีเป็นก้อนเวลามึงเลือนมีเลยซ่อนวันไหนหาเจอเดี๋ยวตีนไปป้อนเด็กติดตามที่มีในช่องไม่สนใจแต่ลูกดีไป
กระจอกไอ้เหี้ย
ควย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 ได้หีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหน้าตีนไอ้สัตว์
โง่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 กระจอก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 
ส่วนตัวนะครับนี่เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเรื่องส่วนตัวนะเข้าใจป่ะ
กระจอก
ส่วนตัวนะ
นางโง่นางโง่นางหี
เย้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 ส่วนตัวนะเรื่องส่วนตัวนะอย่าตายหมดแล้วไอ้ควาย พวกกูเทปะ ส่วนตัวนะนี่ส่วนตัวนะส่วนตัวนะส่วนตัวนะ
ควยควยหน้าหีควยควยควยพวกควย
เอ้ยมึงเล่นมึงมึงเล่นกับกูปะมึงเล่นกับพวกกูปะไอ้สัตว์ปะ
ไอ้พวกควยหน้าหี
มึงเหรอไอ้เหี้ยพวกไอ้กากไอ้เหี้ย อยากอยากเจอว่ะไอ้สัตว์ไอ้พวกกากไอ้เหี้ย
เหลี่ยมจัดชอบเล่นแง่หลอนการ์ตูนคิดว่าตามมีเนตตามสบายมึงจะแก้พวกแค่ประจานไม่ต้องการจะเทศไหนประเมินว่าขึ้นไปกี่เมตรตีนอยู่บนดินไม่ใช่บนเมฆแน่ไปยังมึงทุเลศแย่โดนกูพูดถึงผู้หญิงนั่นเพศแม่อย่ามาเลื่อนเมาจนพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเขาจะพูดเขาเรียกว่าเลือน เพื่อนต้องคอยตามเช็ดแค่อ้วกไม่เท่าไหร่แต่เครียดที่เลือน
แตกหนึ่ง แตกสองโอ้อะไรโคตรจอกไอ้พวกจอกเอ้ย
โวยวาย
ไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกกากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วพวกมึงกากไอ้สัตว์เข้าใจปะ
กระโปรงกระโปรงเด็กโง่
พวกมึงกากไอ้สัตว์เข้าใจปะเล่นกับพวกกูอะ ถึงจะรู้มือไอ้สัตว์
ไอ้แม่งกดบ้านวันไรขากัน
กู เจ เอ วี ไอ้สัตว์ หน้าหมี
เฮ้ย มึงทำอะไรเพื่อน
เฮ้ยกูตายเพื่อนกูตายกูออกออก
เออ
ไว้ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ
ห่วย